MANA ทำสยามสแควร์คึกคัก เจนนี่ แอนโทเนีย นำทีมโชว์พลังแห่งศรัทธาของผู้หญิง Women's Power with Love and Faith ถือเป็นงานที่รวมตัวแม่ครั้งใหญ่ของ MANA ที่รวมตัวผู้หญิงเก่ง สวยและรวยความสามารถ อย่างสองตัวแม่สุดปัง CEO คุณมง ศิริรัตน์ กิจพ่อค้า และบริษัท MANA เมเจอร์ อินโนเวชั่น และ Co-CEO คุณเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ภายใต้ผลิตภัณฑ์ PROLean นอกจากนี้ยังมีเหล่าสาวงามจากเวทีการประกวด Miss Universe Thailand 2022-2023 ที่มารวมตัวสร้างสีสันพร้อมส่งเสริมพลังแห่งศรัทธาของผู้หญิง เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนและแสดงถึงวิสัยทัศน์ของบริษัทกับแคมเปญ Women Power with Love and Faith ณ โรงแรมโนโวเทล สยามสแควร์ และลานสยามสแควร์
ก็จริงๆงานวันนี้ก็อย่างที่เราตั้งใจเลยค่ะว่าทุกๆปีนะคะ เราก็จะอยากส่งพลังนะคะ ให้กับผู้หญิงทุกคนค่ะ ก็จะไม่ใช่แค่ผู้หญิงทุกคนดีกว่า แต่เป็นทุกๆเพศค่ะ ที่มีพลังแบบหัวใจผู้หญิงนะคะ พลังผู้หญิงนั่นเองนะคะ
ใช่
ก็จริงๆอยากจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นส่วนที่ส่งต่อพลังให้ผู้หญิงทุกคนนะมีความรักในตัวเอง แล้วก็มีความศรัทธาในสิ่งที่ เป็นความฝันของตัวเราเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาสร้างลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับน้อง Miss Universe Thailand ในวันนี้ด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าแบบนี้ค่ะ จริง ๆ แล้วอะธุรกิจมานาแต่เดิมตั้งต้นมานะคะ เราตั้งใจที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อยกระดับชีวิตของคนไทยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ค่ะ แต่เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้ผู้หญิงทุกคนนะคะมีอาชีพมีรายได้ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและสร้างความฝันของตัวเองให้สำเร็จก็เลยเป็นมานา Love and Faith ค่ะ ใช่ โอ้ สนุก <laughs> เราพี่เจนอะเต็มที่มากเราอะพูดกันเสมอว่าเราเหมือน B1 B2 เนาะ เหมือนเป็นแบบเราออกสื่อได้ไหมคำนี้พี่เจน
ไม่ได้แน่เลย
ไม่ได้แน่เลยอะอุ้ยงั้นเราไม่บอกเนาะ
เดี๋ยวพี่นักข่าวก็ตัดอยู่ดี
งั้นเราไม่บอกเดี๋ยวเป็นข่าวโอเค
เออ
เอาให้รู้กันสอง
ได้ค่ะ
ใช
คน
ให้รู้กัน่สองคนได้ค่ะก็จริงๆเป็นคนที่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เวลาตัดสินใจทำอะไรแล้วเราเต็มที่มาก แล้ววันนี้เราเชื่อว่าเราไม่ได้แค่อยากทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ แต่คือ dealer ของเราที่เขาฝากชีวิตกับเรา
ใช่
เราอยากทำให้เขาอะประสบความสำเร็จไปพร้อมกับเราอะค่ะใช่แล้วก็ตื่นเต้น
ค่ะพี่เจน เป็นไงบ้างมาร่วมงานกับแม่
คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นเหมือนอีกบทบาทอีกหน้าที่นอกเหนือจากการเป็นนักแสดงที่เจนนี่เจอพี่ๆตามสื่ออยู่แล้ววันนี้มันเหมือนแบบเป็นอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเป็นอีก step หนึ่งของชีวิตก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะที่เจนเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้เป็นครอบครัวเดียวกับมานาแล้วก็ขอบคุณม่องมากๆที่ให้ความไว้วางใจให้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ เพราะว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาที่ทำงานกับ MANA พูดเลยว่าเจนรักองค์กรนี้ รักมากแล้วก็ คือพอเราได้ทำงานกันจริงๆ ตัดสินใจกันจริงๆ และทำการใหญ่จริงๆอะค่ะ มันเหมือนแบบมันเป็นพลังผู้หญิงที่เป็น empower ที่เราให้กันและกันและให้ ผู้บริโภคด้วยอะค่ะ รู้สึกมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆ ยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ เห็นในกล้อง รู้สึกว่าตัวเองแบบ
อันนี้เจอกันครั้งแรกเลยไหมครับกับ
ใช่
MUT
ครั้งแรกเลยค่ะ
2023
สวยมาก ก็เมื่อกี้ตอนที่แบบเจนยังไม่ขึ้นเวทีเจนแหวกไปดูแล้วก็โอ้ยสวยจังเลยอะสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขินมาก
เจนก็เขิน
แอนเขินค่ะได้เจอแม่เลยค่ะแล้วแบบเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานกับ
เขินกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
MANA Collagen แล้วก็ได้มา meet and greet the new co-CEO ด้วยค่ะ
Thank you.
ก็เป็นอีกพลังบวกจากผู้หญิงให้ผู้หญิง แล้วก็ทุกคน actually ทุกคนเลยไม่ใช่เน้นแค่ผู้หญิงคนเดียวนะคะ แต่ว่าการที่เรา work together เราก็ support ด้วย each other เป็นพลังที่เราเสริมให้คนรอบข้างเราได้ If we create something for ourselves, we are able to spread that love and that kindness and that happiness to the people around us. And เรื่องของ collagen ใช่ไหมคะ When you feel good inside, you spread love to the people around you. So เป็น I'm so proud and so honored to be able to stand here amongst all these strong, beautiful women and represent what Mana Collagen stands for. So thank you so much for having me.
Thank you.
ฟังแล้วเพลินไง
หลงเสน่ห์
เหมือนอยู่บน
หลง
ใช่ไหมหลง
เวที
เสน่ห์รู้สึกแบบเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เสน่ห์ เออ ฟังความรู้สึกของนารินหน่อยได้มาเจอพี่เจนแล้วก็ไม่ได้เจอ
แบบ
ก็คุณแม่บุ้งก็คือรู้อยู่แล้วนะคะพลังหญิงแล้วก็วันนี้มาเจอพี่เจนครั้งแรก
ฝั่ง
บอกกับพี่ปุ๊กว่าพี่เจนหล่อมาก
เอานี่มันมีเคมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว
รีบกระดกคอลลาเจนแบบตามไปติดๆเลยอยากผิวใสแบบนี้พี่เจนสวยมากค่ะแล้วแบบว่ามีความเท่มีความแบบว่าเป็นผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มุ่งมั่นกับพี่บุ้งเลย แล้วก็ดีใจ
เอาจริงนะตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายอยู่กลางผู้หญิงอะ
พี่เจนนี่ดูแบบเท่เลย
เหมือนเป็นทอมอะ อืม
ก็อย่างที่ว่ากันนะคะหุ่นแบบพี่เจนนี่เนี่ยไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ ต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความ strong ความที่พี่เจนสามารถ empower ให้ผู้หญิงหลายๆคนได้ พี่เจนก็เป็นอีกหนึ่ง empowerment ให้กับหนูในการที่จะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ดูแลหุ่นตัวเองหรือว่าแบบว่ารักตัวเองมากๆอย่างเงี้ยนี่คือนิชารู้สึกว่าการที่นิชาได้มีโอกาสมางานนี้ จริงๆนะคะ คือมันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราได้รับแรง inspiration จากทุกท่าน และเราก็ยังสามารถเป็น inspiration ให้กับคนอื่นได้ด้วยเลยรู้สึก happy มากๆที่ได้มาวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้เจนบอกก็คือมันเหมือนกับเป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่อยู่ในวงการนอกเหนือจากวงการการแสดงเป็นนางเอกแล้วมันเหมือนวันเนี้ยเจนมารับบทบาทหน้าที่ที่เป็นอยู่ในชีวิตจริง ที่เจนต้องดูแลองค์กร ต้องดูแลคนอีกหลายคน ต้องดูแลชีวิตคนจริง ๆ มันเลยทำให้เจนรู้ว่าวันเนี้ยมันเหมือนกับ เราต้องซีเรียสแล้วอะค่ะ คือที่ผ่านมาเราจะแบบเล่นละครเราก็ยังมีผู้กำกับมีผู้จัดที่คอยดูแลเราใช่ไหมคะ แต่วันเนี้ยมันเหมือนกับเราต้องเดินไปพร้อมๆกัน เราต้องทำงานไปด้วยกันทำด้วยความจริงทำด้วยความรักทำด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือทำด้วยความศรัทธาค่ะ
จริงๆ เมื่อกี้แอบอยากบอกแบบพี่เจนเราก็ป้ายยาเขาไปเลย <laughs> ว่าเรากำลังมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นเซอร์ไพรส์อะไรแบบเนี้ย
นิดนึงค่ะก็
อยากให้ทุกคนติดตามอะไรแบบนี้
คือจริงๆที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมาเจนมีโอกาสได้ร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์กับทางโปรลีนนะคะ ก็วันเนี้ยเจนมีโอกาสได้พัฒนา product ที่ดีและดีมาก ตัวเจนได้ใช้เอง ได้ทดลองสูตรเอง และได้กินจริงและเห็นผลจริง จนณทุกวันนี้แล้วทุกคนก็จะแบบเอ้ยเจนทำยังไงให้ผอมหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรยังไง คือบางทีเราก็บอกไม่ได้ไง เหมือนเวลาเจนได้เป็น Victoria's Secret อย่างเงี้ยคือแบบ มันคันปากเนาะแบบ
แต่วันนี้บอกได้แล้วใช่ไหมคะ
บอกได้ยัง
แย้มได้นิดนึง
วันนี้เราบอกเซอร์ไพรส์แล้วกันว่ามันทำให้เราแบบป้ายยาคำนิดนึงมีไหม
ได้ไหม เออ
มันทำให้เราสวย
เอ้ย
เออ แล้วก็ผิวด
มันีทำให้เราผอม
เอ้
เออโอเครู้
แต่
ย
เลย
ผอมแบบสุขภาพดี
โอเค
มันทำให้เราสามารถที่จะ
ได้
ออกกำลังกายโดยที่เราไม่ได้ออกกำลังกายใช่ป่ะเอ้ย
ถูก นั่งเฉยๆก็เหมือนออกกำลังกาย
เอ
งั้นหนูต้องเอาละ
และมันเป็นจะบอกว่าแบบที่สำคัญคือเป็นเทคโนโลยีที่เดียวที่แรกคนเดียวองค์กรเดียวที่ทำแบบนี้และดีที่สุด
อ
แต่ว่าจะ launch product เร็วๆนี้
โอ้โห เร็วมากเลยค่ะ น่าจะอาทิตย์หน้า
เออ
เพราะมันจะสิ้นเดือนแล้วนี่
ใช่ค่ะ
แอนเป็นเกียรติมากเลยที่หลายคนเห็นแอนเป็นแรงบันดาลใจ แต่ว่าแอนอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาให้ตัวเองทุกอย่างที่เราทำในชีวิตของเรา when everything comes with struggles and obstacles, and it's how we get up that define who we are and how strong we are. I want everyone and all women to support each other and learn each other's stories, learn each other's experiences, and be the voices for the voices that are not heard. Empower each other to be the best versions of yourself every day, and ขอให้ตื่นขึ้นมาสร้างรอยยิ้มให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างไว้เสมอนะคะ